ว้าว ดูสิครับ <laughs> วันนี้เราอยู่กับของเล่นใหม่ด้วย เป็นเครื่องบินรบนั่นเองโอ้โหดูสิครับเป็นสีฟ้า แล้วก็สีเขียว ได้สีอะไรกันนะครับ มาดูกันเลย เราได้สีเขียว อันนี้เป็นเครื่องบินของทหารนะครับ หรือว่าเป็น ยานอวกาศ UFO ป่ะเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราลองประกอบให้เสร็จก่อน ประกอบเสร็จแล้ว เปิดซิตรงนี้ โอ้ย ยังกระจัน UFO เลยครับเพื่อนๆ เฮ้ย มันเท่มากเลยครับ เอ้ย ดูสิ ดูตัวต่อไปดีกว่า Shark ปลาฉลามร้องเพลงอูอีอูอาอา โชโช เจ้าเต่าน้อย แล้วก็ตัวนี้เจ้า tiger Brachiosaurus ตัวนี้ก็ giraffe ยีราฟคอยาว Lion สิงโต แล้วก็ตัวนี้รถบัสนั่นเองโอ้ ว้าว โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ bye bye